เออ รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง
ตกลงว่าทั้งวงเนี่ยสามีพี่มามเหรอ
ถูก
ตายแล้ว
ดูสิพี่หนึ่งทำทำไมพี่หนึ่งยิ้มด้วยมุมปากนั้นล่ะคะ
น่าสงสาร
ขอโทษทีไม่กล้าเล่นต่อเลย โอเคเมื่อกี้สนุกสนานไปแล้วกับสาว่สาวสาวนะคะ
เออ ใช เหลือด้วยนะวงเล็บ
เหลอด้วยใช่ไหมคะสวยเขาสวยเพราะเสื้อเสื้อผ้าหน้าผมก็สวยมาก
ยกเว้นคน
อย่าไปร้องเพลงนั้น ดูสันเขาก่อนตีมาเราเงือกเลยนะเราไม่ได้โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ทุกคนอาจจะแปลกใจเรามาทำอะไรตรงนี้เรายืนสวยๆก็ไม่ใช่เราจะมาร้องเพลงซึ่งความใฝ่ฝันเนสวันนี้เป็นจริงแล้วคือ
อืม
อยากจะร้องเพลงกับคุณแม่ค่ะ
อืม เราไม่เคยร้องเพลงกันจริงจัง
ไม่เคยคุณแม่มีแต่
มีแต่ร้องกันในบ้านกัน
ถูกสอน
เออ
สอนกันไปสอนกันมาไม่เคยร้องสักทีเลย
ใช่ วันนี้ก็เลยเป็นเลิกดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ เรามีเพลงที่เพราะมากนะคะเป็นเพลงของน้องนัท
เพลง มาก
เอ เอฟ ซี
ใช่ค่ะพี่นัทศักดาทรนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะค่ะเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆอีกเพลงนึงนะคะไม่มี